สวัสดีเช้าวันที่ 4 ของการเที่ยวนะคะ วันนี้เราจะเดินทางจาก Munich ไป Wurzburg นะคะ ด้วยรถไฟ ICE เป็นรถข้ามเมืองนะคะ ก็คือ รถไฟเที่ยว 7:47 ชานชาลา 19 ไปฮะ รถไฟเรามาแล้วนะคะ วิธีการดูก็คือขบวน 726 คันที่ 28 ของเราคันที่ 23 ใช่ไหม ดูความพรุงพรังนะคะ จริงๆก็ไม่ก็คือกระเป๋า 1 ใบ กระเป๋าลูกที่แต่งออกมาก็เป็นสัมภาระเบาๆ เก๋ๆขบวนนี้เป็นรถไฟ Border Restaurant อ๋อ อันนี้ตู้เสบียงแหละ คุณมดเขามีตู้เสบียงด้วย
เพราะว่าเรานั่งไปไกลนะ
ใช่ เรานั่ง 2 ชั่วโมงแต่มันไปไกลได้มากกว่านั้นอีกนะ ขึ้นมาบนรถไฟนะคะ ก็จะเป็นตู้ของเรา เราก็สามารถจองซีทมาได้นะคะ เสียค่าจองซีทอีกไม่กี่ยูโร เราก็เลยเลือกจองที่นั่งติดกับที่วางกระเป๋า เพราะว่าเราจะได้สะดวกใจในการเห็นกระเป๋าเรา แต่ว่าระหว่างนี้เราแวะมาขอนั่งกินกาแฟก่อน เพราะว่าถ้าไม่มีคน reserve seat อะนั่งไหนก็ได้ อย่างนี้เขาขึ้นว่า Munich Wurzburg ก็คือที่เราจอง แปลว่ามี reserve ตัวอย่างอันนี้ไม่มีตัวหนังสือขึ้นแปลว่าว่างไม่มีใครจอง เมนูเช้านี้นะคะ ปิกนิกบนรถไฟก็จะเป็นซีซ่าสลัดไก่แล้วก็แรปไก่ เป็นอาหารที่เรากินได้ เมนูเช้านี้ได้กินผักแล้วนะจ๊ะ ที่นี่ไม่ค่อยมีแบบผักให้กินเยอะๆนะน้ำสลัดอร่อยดีอะบรรยากาศในรถไฟนะ เป็นขบวน ICE คือเป็นรถไฟข้ามระหว่างเมือง ใช่ใช่มันเป็นรถความเร็วสูง ตอนนี้ใช้ความเร็ อยู่ที่ 183 กิโลเมตร ขึ้นไป 190 ได้ ก็ของเรานะคะ อยู่ ด้านนี้
อยู่ด้านหลังโนวัน
แอบอยู่ด้านนี้ คนอื่นเขาน่าจะเลือกตามแบบ มีโต๊ะกินข้าว มันเลือกได้ว่าจะนั่งหันหน้าหันหลังโต๊ะกินข้าว เราเลือกนั่งข้างที่วางกระเป๋า มีความกลัวกังวล เราถึงสถานี Wurzburg แล้วนะคะ ทีมงานหลับมาหนึ่งตื่น พร้อมเดินทางต่อ ไปค่ะ เราเดินทางมาถึงเมือง Wurzburg แล้วนะคะ สถานีรถไฟ อย่าลืมมองหา ป้ายลิฟต์นะคะ เพราะว่ากระเป๋าใหญ่ เราคงแบกเดินลงบันไดไม่ไหวแน่ๆ นี่ห้องอาหาร รีสอร์ท มีไวน์ด้วยนะ ถึงแล้ว ลิฟต์แล้วฮะ สถานีรถไฟของเยอรมันนะคะ ก็จะ สะอาดโล่งๆ ไม่มีกลิ่น แล้วก็มีลิฟต์ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเดิน ข้ามไปฝั่งโน้น ถึงแล้วครับ exit น่าจะไปทางซ้าย นั่นไง คำว่า exit ภาษาเยอรมันอ่านว่า Ausgang ไง ทางออก บริเวณสถานีรถไฟนะคะ นี่ตารางรถไฟ ในนี้ก็จะมีร้านค้า โอ้ ทิศนั้นร้านขนมปังดูน่ากิน
ให้คุณเลือกจะเอาแท่งยาวหรือเอา
<laughs>
คนละอัน
อุ๊ย โดนบังคับกิน แล้วก็ ยอมาส โอ้ย เหมือนแบบ คุณแม่ของคุณเหรอ ยอมาส ยอมาส แซนด์วิช เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามากิน โรงแรมเราอยู่ฝั่งตรงข้าม ใกล้มากพูดเลย เห็นแล้วนะ Babel Fish มาฮะ นิดเดียวครับพี่มดอดทน สถานีน่ารักเชียว เสาเป็นเหมือน celebrate คริสต์มาส จากหน้าสถานีนะ เราเลือกโรงแรมที่ใกล้สุดนะคะ เพราะว่าเราต้องลากกระเป๋า เดี๋ยวน่าจะต้องพกร่มไปด้วยนะ มันจะมีหิมะตกตอน 11 โมง ตอนนี้เวลาประมาณ 10 โมงนะคะ นี่ถนนหรือทางเดินหรืออะไรเนาะ
ใกล้10 โมง อากาศ
นี่ก็รถราง นี่ก็ใช้รถราง แต่รถรางของที่นี่เป็นรถรางแบบมีสายระโยงอยู่ข้างบน ความคิ้วของโฮสเทลนะคะ chic chic cool cool เลยไหม ตรงไปอีก นี่มาชมบรรยากาศโฮสเทลนะคะ นักท่องเที่ยว backpacker อบอุ่นนะ Common Room เที่ยวนะคะ มีเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าด้วย สำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็มีตู้ล็อกเกอร์ โอ้ เป็นอารมณ์โฮสเทลจริงๆเลย ห้องพักของเรานะคะ เป็นห้อง เขาใช้คำว่า double นะ แต่มันก็คือเตียง twin ตึงตึงตึง อุ้ยห้องกว้างอยู่นะ สำหรับโฮสเทลนะคะ ก็คือมี2เตียง ประตูก่อน แล้วก็มีฮีตเตอร์อยู่ด้านนู้น ด้านนี้มีอะไรเหรอคะเนี่ย
เริ่มมันจะสุก ไฟ
มีฮีตเตอร์2ตัว และ toilet โอ้ ห้องน้ำมีฝักบัวยาว เราสามารถดึงเขาลงมาได้ โอเค ดีงามฮะ แต่ห้องเราไม่ใช่มืดธรรมดา
คิสซี่คิสซี่โลกมันเปิด
ไม่มีทีวีใช่ไหมล่ะ Entertainment เราจะมาจากเมืองไทย โอเคฮะ ห้องเราเรานอนที่นี่2คืนนะคะ